เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ วันนี้มีคำตอบกันครับ ซีรีส์บำนาญประกันสังคมนะครับ ที่จะยกตัวอย่างบำนาญต่างๆนะครับ ตัวเลขต่างๆ เอามาคำนวณกัน เพื่อให้ทุกคนนะครับได้ไป ลองคำนวณเองได้นะครับอ่ะเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับ หกหก ลบ สี่สอง ก็ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีตั้งลบ สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันสาม บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ห้านะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท สิบห้า ปีเป๊ะเลยก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนเป็นระยะเวลาตลอดชีวิตเลยนะครับ มาดูตารางกันบ้างนะครับ ตารางจะบ่งบอกถึงจำนวนปีอื่นๆนะครับที่ส่งประกันสังคมแม้ณปัจจุบันนะครับจะสูงสุดแค่ ยี่สิบสี่ ปีแต่ในในอนาคตนะครับมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็จะต้องนะครับ มีการปรับ นะจำนวนปีเพิ่มขึ้น เพราะเรามีการสะสมนะทำงานไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมจำนวนเงินสมทบประกันสังคมไปเรื่อยๆนะครับลองมาดูกันส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทส่ง สามสิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทส่ง สามสิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาทส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดร้อยห้า บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยสิบสาม บาทส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาทส่ง ยี่สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาทส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาทส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทส่ง สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท sso ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ